การจะหยุดการค้าประเพณีและสังคมที่บ้าคลั่งนี้ได้ เราต้องโค่นไอ้กวิน ถึงจะเสี่ยง แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยทุกอย่างมันเลวร้ายอยู่อย่างนี้
รู้ไหมคนมันตีกันเรื่องอะไร
ความหิว
ความอยาก
กูว่ามึงไม่ได้อยากช่วยมัน เพราะมึงแค่อยากถ่ายบาปอย่างเดียวหรอก มึงเนี่ยอยากโดนมันเอา
ชีวิตยังมีอะไรสนุกอีกเยอะเลยนะ
นี่มึงเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมอะ
มันไม่ใช่แบบนี้ ตั้งแต่ที่มึงไปเอากับอีกะหลี่นั่นไง
จะไปไหนมาไหนก็บอกกันบ้างดิ
ไม่อะขี้หึงจังเลยนะเราอะ
ผู้ชายมันก็เหี้ยเหมือนกันหมดนั่นแหละ
การแข่งขันยังไม่จบ อย่าเพิ่งรีบตาย
ต้องการอะไร
ถ้าที่นี่เป็นอู่ก็คงเป็นเรื่องรถ แต่ถ้าที่นี่เป็นซ่อง ก็คงเป็นเรื่องอื่น
แล้วรถเป็นอะไร
หม้อน้ำแตก